มันไม่ได้มึงไป1-1กับหมัดด้วย
มึนไง
ไม่ได้มึงต่อยวัดด้วย
มีแบน
มีแบน
เชี่ยด่านนี้ด่านตัวเร็วด่านตัวเร็วเราเลย
โอ้โหด่านตัว
อยู่ฝั่งน้ำเงินฝั่งรับฝั่งรับ
งั้นตบมึงไปเล่นมาเชป่ะ
เรายืน
ไม่ไอช็อปเดี๋ยวไอ้นี่เว้ยน้ำเงินถ้าไม่บุกแพ้นะครับ
ไอช็อป
แปลกแปลกแปลก
แปลกจริง
บอกเขาไว้ว่าเจอกัน
ฝั่งนี้แดงบุกได้เปรียบนะเข้าเร็วอ่ะ
คือไม่ได้
ไอ้มีพี่เพิ่นเลือกสนับอ่ะมี
ผมก็หยิบสนับแล้ว
เอาไม่ได้คุยกันเลย
แย่มากแบบนี้
คุยอะไรวะ
ใครเล่นหมัดเปล่าหรือเปล่า
ฮะ
กูสนับไปแล้วอ่ะ
ไม่มีนะไม่มีใครเล่นหมัดเปล่านะ
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
เออ
ทาโร่หยิบอาวุธเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม้หยิบไม้มา
แต่กูกินข้าวเสร็จพอดีไง energy มาเต็ม
ไป
จริงๆกูกินข้าวเสร็จพอดีละ
เอเนจีเต็มเลยเหรอเอ็ม
เอาอะไรครับ
เบิกรถสี่โคตรต่อ
เรา แบ่งเราด้วย
โคตรช้า
คงเก็บกล่องไกลให้กล่องเล็กไกล
เพื่อแข่งใช่ปะวะ
เล็กซ้ายไปพี่ไปพี่เอ็มมาด้วยเอ็มมาอีกคนนึง
เอา
เอ้ดอกบ้านเราเว้ย
ใครแวะเลยใครแวะ
เก็บเลยเก็บเลยใกล้จัดไอ้ดอก
ทำไมมาคลองทรัพยากรในเอ็ม
เอา
ไม่กูมาเอา Airdrop เราอยู่กูอยู่ Airdrop เรา
เชี่ยแม่งชนกูปิวพี่ชอบ
เลยเก็บเลยเก็บเลย
พี่
เลยเอา
ไอ้นั่นแคนเซิลเก็บไม่โดน
เก็บละ
เอ้ยมันบุกไวปะเนี่ยบุกไวบุกไวบุกไวโอเคมันหยุด
ไม่มันเข้าตรง
เอาไม่บุก
เอาของให้หมด
ไม่ Airdrop เรา Airdrop
นั่งยองทำอะไรอ่ะบะ
ไม่มัน
เอ้ยมันจะบุกนะ
มันต้องทำ
มันบุก
เรียกมาไหม
เอ้ยว่าจะไปรถซะหน่อย
เราได้กล่องหมดเลย
มันมายังอ่ะพี่มายัง
กำลังมาครึ่งทาง
ไอ้มาเอามาของได้
ตัวบัฟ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 ผม
แจกของแจกของเลย
มึงรู้ได้ไง
มันกด airdrop แล้วมันไม่ลุก
พี่สไลด์ดิ
สไลด์ดิ
อะไรกดอะไรสักอย่าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิบหาย
มาแล้ว
แม่งมาแล้วเฮ้ยเขาลงแเขาลงเอาไปเอาไปเอาไปตั้งตีตั้งตี
ไป
อย่ามาเชมาข้ามสอง
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
โอ้โหโทษละ
ตาย
ปืนอะปืนซ้ายเอาปืนซ้ายเอามือซ้าย
ระวัง
เฮ้ยส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้
ตรงขึ้นมาเชมาเชตรงขึ้นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยว
สวนหน่อยสวนหน่อย
ยัง
เก็บหนึ่งนะเก็บหนึ่งนะเว้ย
เดี๋ยวไปเอาตัวปืนให้ยิงซ้ำให้หน่อยยิงซ้ำให้หน่อย
ยิงให้หน่อย
โทษว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ยิงมาเลย
ตัวปืนซ้ายให้หน่อยมีปะ
ต้องสูบ
ไอ้บะไปกับเพื่อนที่
ผมกูตายไหวเฮียกูตัด
ไอ้บะน้อง
ชุบชุบชุบอะไรพี่ชุบเองเลยพี่ส่งไป
เพื่อนเราไป
ดันได้ดันไปเลยอ่ะ
มาเอ
มาพี่ดันมาหน่อย
ปืนมาเอ
เฮ้ยพี่
ปืนมาเอ
ขวาขวาปืนมาเอขอเอหน่อย
ไม่ได้หนูไปดัน
ล้มกูล้ม
ไปดันมันเสียเวลา
มาปากหลามมา
โอ้โหกันไม่ทันอ่ะพี่
กูโดนทำงานช่วยกูก่อนตาย
ช้า
ไปเลยเฮีย reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน
พอเลยพอเลยพอเลยเล่นช้ามากช้าจัด
ไม่พี่สั่งดันนานแล้วนี่
ปืนหน้าวิ่งมาจัดอ่ะ
สั่งดันนานแล้วนะ
เมื่อกี้ผม
เดฟเลยเดฟเลยเดฟ
ปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
ไม่กูก็ชี้ไปแล้วไงกลัวปืนมันอยู่ไก่ช็อปปืนมันอ่ะอยู่ซ้ายอ่ะ
ช่วยกูหน่อยดิปืนอ่ะ
เชื่อแล้ว
ปืนมันตายนะพี่ปืนมันตายหนึ่งนะมันเหลือกระบอกเดียว
บุกนะมัน
มาไวๆนะ
เอ็มตัดไปเอ็มตัดไป
กันได้ค่อยสวนกันก่อนกันก่อน
ปืนไปห้องแอร์ปืนห้องแอร์
ไปแพ็ครอเพื่อนได้ปะไม่ต้อง
ไอ้กี้ต้องรั่วไอ้บ้ามึงได้สดับมึงโดนมาเชียร์คี
โอ้โหโดนชุบลงอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมโดนชุบ
ตายหนึ่ง
เย้ยมันเก็บแล้วนะไอ้แดงไอ้แดงเก็บไอ้แดงเก็บ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
โดนเคสแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
สวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้อยู่ได้อยู่
วินแย่นะช่วยฉลามเราหน่อยช่วยฉลามเราหน่อย
Airdrop มาแล้วเว้ย
พี่อย่าลืม airdrop นะพี่ไปเก็บ airdrop ด้วย
ไอ้
ปืนล้ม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 
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เดี๋ยวไปเปิดปืนให้เดี๋ยวไปเปิดปืนให้
ตรงไหนพี่ตรงไหน
รอกดมาเลยเอ็มกดมาอีก
แป๊บนึงแม็กหมดแม็กหมด reload อยู่
โอเคโอเค
มันอยู่ไหนวะ
โอ้โห
มันอยู่รั้ว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าหิวดิ
ใครได้ชุบคนหนึ่งคนหนึ่งเธอชุบแล้วเธอชุบแล้ว
ใครชุบใครชุบ
ใครมีแม็กบ้างแม็กกันนะเว้ย
มันเก็บมันเก็บมันเก็บใจเย็นใจเย็นน้อง
คนเดียวคนเดียวคนเดียวมาเช
คนเดียว
คุยกัน
ไล่ปืนมันอยู่ไล่ปืนมันอยู่รีเบารีเบา
ถอยให้พี่โซ่ดี
ดันดันดัน
ตายปืนมันตายปืนตาย
ไปล็อกมาผมล็อกมา
ไป
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไปได้นะ
กระสุนปืนบน
ไวเลยไวเลยไวเลย
พี่แบ่งคนไปเอา airdrop
ลามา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 
ดันใหญ่เขาเกิดนะ
เก็บยิงเก็บยิงเก็บยิง
กินมาหลัง
ไล่ไล่หลามไล่หลาม
ให้ตัดให้
ไม่กู
ตายตายตาย
อย่าดิพูด
เชได้สองคนพอ
เก็บ
อย่าหิวอย่าหิวกันอย่าหิวอย่าหิว
อย่าหิวขอร้องอย่าลุมอย่า
ไม่
หน่อยที่เหลือกำหน่อย
หน่อยมาเชอ่ะมาเชอ่ะ
ฟัง
หน่อย
บ้านโดนนะพี่
หนึ่งมันเก็บหนึ่ง
บ้านโดนควินนี่อยู่ควินนี่
มาเชสับมันเชสับมันเช
สวยสวย
สวย
ถอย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 ช็อปเร็วหน่อย
ปืนอยู่ที่นี่นะเว้ยโรงพยาบาลนะเว้ย
ล้มล้มล้มไปเอาปืนนี่ไปเอาปืนนี่
กำลังไปพี่ยิง
พี่เราดันต่อได้เนี่ยเราเยอะเนี่ย
เฮ้ยคุมโซนได้นะ
เรากลับบ้าน
เขาได้นะ
เรา
ใคร
ขวาลุดไปสองเพื่อเรา
เกิดแล้วเพิ่งดัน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 
ไม่แม็กนะเว้ยไม่แม็กไม่อยู่ตรงเอนะเว้ย
มีใน
กลับหมดเลยเรากลับหมดเลย
ไปทรัพยากรใครเก็บอยู่
พี่
ทรัพยากรแบ่งกันยังทรัพยากรแบ่งกันยัง
ผมไม่แม็กพี่ไม่แม็กไม่แม็กพี่
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
กูยาจะหมดว่ะกูยาจะหมดกูยาจะหมด
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
ชุบน้องหนึ่ง
เออ
ทรัพยากร
บีจะเกิดบีจะเกิด
29 29
ยัง
15 วิ15 วิบีเกิดไปกันด้วยแบ่งกัน
เข้าท้องบีได้นะพี่เข้าท้องบีได้นะ
มาบีมาบีมาบี
29 29ต้องการยาแบ่งหน่อยใครมียาบ้างกูมี4 อัน
พี่มาบีหน่อยพี่
เราไปผม
ผม
บีนะ
พี่เอา
29ค่ะ
เราแบ่งไปกันบีเราด้วยแบ่งไปกันบีเราด้วย
ได้ได้ได้
ไม่แม็กกันนะเว้ย
พี่มายัง
ไม่ชี้มาที่เอ็มแป๊บนึง
กินกันเออยู่กินกันเออยู่
28
บีนะ
ฟาร์ม Airdrop อยู่เรา
ไม่
ใครฟาร์ม Airdrop อยู่อ่ะ
ส่งไปบีเราเดี๋ยวกูไปบีมันกับพี่เอ็มสองคน
โอเค
พี่เอ็มไปบ้านแดงนะ
โซ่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 ไปใกล้เอ็มหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงมี
ให้ไปเรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนหน่อย
รีบต้องรีบนะพี่เอ็ม
โอเค
เออ
ใจเย็นใจเย็นเว้ย
ไม่เอาฝากให้เอ็ม
ใจเย็นแต้มเรานำมึงไม่ต้องโลกเลย
17 17
รอ
กี่หัวนะ
เขาไม่บุกเขาทำอะไรไม่ได้เว้ย
สมศพไม่ต้องวิ่งเยอะเว้ย
มีอยู่ไหนมีอยู่ไหนมีอยู่ไหน
มีออกมาออกมา
เขาบีนะ
พี่ตีนพี่ตีนพี่ตีนมันนี่พี่ตีนมันนะ
โอเคมันถม
บีมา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 
พี่เอ็มเลยพี่เอ็มเข้าบีตรงเลย
เอนะเอนะลูกจัดเอมันน่าลูกจัดเพื่อน
น่าลูกจริง
เอว่างนะพี่เอว่างมากเอว่างมาก
พี่แบ่งคนไปเดี๋ยวแบ่งคนไปเก็บ
เข้าแล้วพี่
ไฟตรงนี้ก่อนเคลียร์ไฟตรงนี้ก่อน
ยิงเลยพี่ยิงเลย
บีไฟนะบีไฟนะ
มีเพิ่งได้เข้ามี
โดนยิง
พี่ยิงก่อน
โดนยิง
ช่วยพี่ช่วย
พี่ยิงหลัง
มันเก็บมันเก็บมันเก็บบีมันเก็บบี
มาปวดไม้หน่อย
ปูล้มปูล้ม
ปล่อยสับนะ
พี่ผมขึ้นพี่เอ็มผมขึ้น
ผมล้มนะผมล้มนะผมล้มนะ
ตัวเก็บอยู่ตัวเก็บอยู่เอาหน่อยหัวขาวว่ะเอาหน่อยหัวขาวว่ะ
มันเก็บฟรีอยู่มันเก็บฟรีอยู่
หัวขาวโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้ได้เอาให้ได้
โอ้ยผม
ขอนัดเดียว
ดันได้นะเว้ย
ดันเลยดันเลยสวนเลย
ปืนนะปืนปืนปืนนั่นน่ะปืนนั่นน่ะปืนนั่น
บีมันได้ป่ะบีมันได้ป่ะหรือไม่ได้นั่นเอนะ
เออะไรเอเลย
ควินโดนนะทงเอโดนนะพี่ทงเอโดนนะ
ไม่มันคูดาวมันคูดาวเนาะมันคูดาวมันคูดาว
กลับไป
คูดาวมันคูดาว
เยอะ
ใจเย็นน้องมันติดคูดาวอยู่
ฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยวเพิ่งบุกฟังก่อน
โอเค
รอเอ็มเกิด
อยู่ข้างบนพี่
เกิดก่อน
เชื่อใจเพื่อนเชื่อใจเพื่อน
ควินตายควินตายควินตาย
ชุบเลยเธอไปชุบเธอฟังพี่ไปชุบ
ก่อน
ได้
ไปชุบ
มาชุบมาชุบมาชุบกูปืนอยู่
กลับไปไม่ได้
ใครได้ยามั้งว่าเอ้ยปืนอยู่บนหลังคาพี่
พี่กูไม่มีที่ชุบกูไม่มีที่ชุบกูไม่มี
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มบนห้องไอ้เราดิ
ไม่มีที่ชุบกูไม่มีที่ชุบ
อยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
สวย
พร้อมบุกพร้อมบุกละ
ไม้ใกล้กูไอ้เธอไม้ใกล้กูเลขอะไร
เราไปไหน
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
เลขเป็นไงบ้างวะ
ปืนเขาอยู่ข้างบนอ่ะเขารอบุกได้
พี่มีแม็กนะพี่มีแม็ก
พี่เอ็มอยู่ไหน
พี่เราอีกรอบแบ่งไปหล่อยบีมัน
มาบีหน่อย
พี่เอ็มฟังผมหน่อยพี่อยู่ไหน
ไม่พี่อัพพยากรอยู่ทงเอเราเอเรา
เฮ้ยมันบุก
บีมา
ไม่มี
ปีแล้วปืนปีแล้ว
เอเปล่าอะไร
พี่เอ็มมาทางซ้ายออกมาทางซ้ายบีมันอ่ะพี่ไปเล่นแถวบ้านแดง
ได้
ถ้าแถวบ้านแดง
ไปกันให้ได้นะไปกันให้ได้นะ
ชี้หยุดก่อนหยุดก่อนพี่มีแม็กพี่แม็ก
บ้านแดงคือฝั่งซ้าย
โอเคพี่เป่า21 21พี่21
เขาไปเอแล้ว
มันถมเอมันถมเอ
ไม่ได้มันมาเอเรามาเอเรา
มันถมเอพี่มันถมเอ
สามคน
อยู่สองที่นะ
มันถมเอมันถมเอมาเอหน่อย
พี่เอ็มเล่น
เขารอหล่อยบี
สนับหนึ่งสนับหนึ่งระวังปืนระวัง
ล้มเก็บเลย
กูเล่นให้กูเล่นให้
ปืนยิงตัวนี้เลยนี่
พี่เอ็มยิงหลามเลยพี่
สมเอาป้าปืนข้างบนอ่ะเขาฟรีจัดอ่ะ
เล่นให้เล่น
ตายว่ะ
เฮ้ย
ได้ปะ
โอ้โหพี่โดนขัดอย่างเดียวโดนเพื่อนขัดตลอดเลย
พี่เอ็มจะตายว่ะ
ก็จะเล่น
โอ้ยเฮียโดนคีเดียว
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
บีมา
ขึ้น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 
กูจะตายกูจะตาย
โอ้โห
วินเด้งวินเด้งวินเด้ง
เฮียผมพลาดว่ะโทษ
จินตายนะบีอ่ะ
มึงกดยาไม่ได้หรอมี่
ไม่มันอันนั้นพี่
ไม่เป็นไรกลับไปเดฟกลับไปเดฟ
เออย่างเดียวแล้ว
น้ำไปเอ
แต่มาขาดแล้วเนี่ย
ลงไปเอเลย เสียดายว่ะ
พี่
ใครแพ้ด้วยนะเอ
พี่เห็นบ้านสีฟ้า
เก็บสองแล้วนะ
จะเข้าแบบเข้ากันมั่วๆทำไมอ่ะ
ไม่มียา
ไว้ใจเพื่อนหน่อยวะ
ได้เดี๋ยวจบตอนนี้ขอพูดอะไรหน่อยด้วย
อืม
ปืนข้างบนเขา
เอาเข้าเอแล้วนะพี่
ไม่กูพูดนะเว้ยปืนข้างบนล้มเป็นล้มมันนะเว้ยไม่ใช่อะไรคนเลยนะเว้ย
เดี๋ยวพี่ไปพร้อมเองเดี๋ยวพี่ไปพร้อมเอง
ขึ้นมาพี่
เบิร์
โอ้โห
หนึ่งนาทีไม่ต้องรวมแล้วไปแล้วหนึ่งนาทีเนี่ย
ย
รวมหน่อยรวมหน่อยเราต้องบุกเอแล้ว
ไอ้โส
ไม่ใช่เอไม่ได้เลย
ต้องเข้าเอแล้วเว้ยพี่
ไอ้กู
รวมหน่อยดีรวมหน่อย
ติดเลยยาไม่มีอ่ะ
เอาบีแล้วมันเก็บ
กันบีให้ได้
กันบี
กันบีให้ได้กันบีให้ได้
เก็บอยู่
ไม่ได้กันไม่ได้ไงกันไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
ผมพลาดอะไรช็อตเลยวะเฮียไปกด cancel
เสียดายไว้เฮีย
ปลาหลามันจะถึงท้องแล้ว
ได้ไปยิงพี่ได้ปะพี่ถ้าเก็บอ่ะ
ต้อง
ไม่น่าทัน
เอเอาไม่ทัน
หาได้เฮีย
ดันเอ
เอ๊ะ
ดันเอเดียวนะเว้ยดันเอก็ไม่ทันแล้ว
ไม่มาช็อป
ยิงได้ไหมพี่ยิงได้ไหมมีเพื่อนเก็บอยู่เพื่อนเก็บอยู่
กูเก็บอยู่นะกูเก็บอยู่นะ
เอาพี่โทษพี่
ไม่มีแม็ก
ไม่เป็นไร
เก็บใหม่มีแม็กแล้ว
เก็บแล้ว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 
โอ้โหไม่ทันพี่
ไม่เป็นไร
ปืนหลังนะปืนหลังล้วงหลังหมดเลย
ล้มว่ะ
กดมุมมองที่หนึ่งไม่ได้วะไอ้เหี้ย
มีอีกทีเดียว
ไอ้เหี้ยปืนไม่ตายสัตว์
โอ้โหเนี่ยไอ้เหี้ยแค่วิ่งเดียวยังไม่ได้เลยสามรอบ
ไม่ได้
ตรงบีก็แม่งก็เหมือนกันไอ้เหี้ยโอ้ยเสียดายว่ะต้องจุ่มสามรอบอ่ะไอ้เหี้ยก็กด cancel สามรอบ
โหลเพื่อนทำไมดิสมันนัวจังอะมัน